แล้วก็ซอสหอย
หมักไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เช้าค่ะ
ตั้งแต่เช้านี่ บ่าย 3โอ้ ถึงได้เรียกหมูอบเพราะว่า น่ากินเลยนี่ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาเจอพี่แตนกำลังทอดหมูเลย พี่ตูนนี่หมูนี่ทั้งหมดกี่โลฮะเนี่ย
มันเราไม่ได้บอกกิโลเราบอกเขาว่าเอา20 ชิ้น
เอา20 ชิ้น
ใช่30 ชิ้น
แล้วมันหมูส่วนไหนอะ
เป็นสัน ท่านอะไรแม่ สันในมันจะไม่
สันใน
เหนียว
อันนี้เมนูอะไร
เป็นหมูอบค่ะ
เรียกว่าหมูอบ
ใช่แต่เรา
ไม่ใช่หมูทอดกระเทียม
หมูอบหมูทอดกระเทียม
ฮะ
นี่แหละ
แต่
เรียกเยอะ
หมายถึงว่าก็จะมีน้ำคลุกคลิกมีกระเทียม
ใช่
หมูอบ
กระเทียมพริกไทยเหมือนกันหมู
กระเทียมพริกไทย
มีซอสหน่อยเด็กๆชอบ
มีทอด เรียกว่าเมนูจืดละ
ใช่
ดูพี่แตนเมนู เผ็ดมาเยอะแล้วนี้เมนู เรียกว่ามีคลุกคลิก คลุกข้าวได้ วิทน้ำมันออก แต่น้ำมันนี่หอมนะเนี่ย เมื่อกี้ใช้น้ำมันใหม่เลยนะตอนแรกไม่ได้ถ่ายใช้น้ำมันใหม่เลยอะ
แม่เขาเป็นพันธมิตรกับ แมคโครแล้วไปซื้อน้ำมัน ทุกเสาร์อาทิตย์เลย ซื้อมาเยอะๆไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะใช้น้ำมันซ้ำน้ำมันเก่าอะไรอย่างงี้
เปล่าแต่น้ำมันนั้นน่ะอร่อย
ใช่ก็ แต่ก็เอาไว้ผัดผักอยู่
แต่นี่พี่แตนก็เหลือน้ำมันไว้นิดนึงแล้วเอาน้ำซุปหยอด อ๋อเพื่ออบ
ใช่อ่ะเพื่ออบ
ถึงได้เรียกว่าหมูอบ แต่ว่าเอาน้ำมันออกไปส่วนหนึ่ง มาดูฮะ เมนูหมูอบ คราวนี้ก็จะปรุงละปรุงให้เป็นอบ อะไรอ่ะน้ำตาล ชูรสน้ำมันหอย ซอสปรุงรส อ๋อน้ำหมัก หมูนี่ตอนแรกพี่ตูนหมักอะไรมั่งอ่ะ
หมูก็หมักน้ำมัน แป้งข้าวโพดนิดนึง แล้วก็น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ซอสหอย
หมักไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เช้าค่ะ
ตั้งแต่เช้านี่ บ่าย 3โอ้ ถึงได้เรียกหมูอบเพราะว่า น่ากินเลยนี่ ขายเป็นชิ้นหรือยังไงเนี่ยหรือหั่นขายเป็นชิ้นไปเลยเนาะ
เป็นชิ้นค่ะ ใช่
เสร็จแล้วเนี่ย ยกชิ้นเท่าไหร่ฮะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน สี่แล้วแต่ว่าวันนั้นแม่ค้าจะหั่นมาใหญ่มาเล็ก
อ๋ออบก่อน
ก็มี
อย่างเงี้ยอันเนี้ย ซื้อชิ้นหนึ่ง
อันนี้มี 40 45 50 แล้วแต่ชิ้นใช่
อ๋อแล้วแต่ชิ้นแล้วแต่ชิ้น
แล้วแต่ชิ้นเพราะเขา
เนี่ยเราขอบคุณครับ นอกจากรูปหล่อยังใจดีด้วยคนนี้ ซื้อของมาฝากผม พี่ตูนผู้ชาย ในระหว่างรอหมูอบเรามาดูฮะ วันนี้ พี่แตนเขามีอะไรรับประทานบ้างเนี่ยนี่ หอยลาย นี่ ผักกาดดอง แกงจืดวุ้นเส้นเนอะพี่เต้ แกงจืดฟองเต้าหู้อ๋อไม่มีวุ้นเส้น หน่อไม้จีน ไข่พะโล้
น้องอิน กี่โมง
ต้มข่าไก่ เขียวหวาน
50
กลับมา เปิดผ้าอบ อบให้มันเข้าเนื้ออบให้มัน นุ่มด้วยเนาะพี่แตน เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้น่ากินแต่ว่า พี่แตน <laughs> หมูกระโดดหนีหมูกระโดดหนีไปชิ้นหนึ่งแล้ว เป็นลาบปากของตัวไอ้แถวแถวนี้แล้ว <laughs> เรียกไอ้ขาวมาสิลาบปาก
หมาจองแล้วชิ้นหนึ่ง
หมาจองแล้วชิ้นหนึ่ง แต่ว่าพี่แตนมีเคล็ดลับอะไรทำไมมันไม่หดมากอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะอะไรเพราะเราหมักหรือไง หรือเป็นวิธีการทอด
เพราะว่ามันชิ้นใหญ่ มันชิ้นใหญ่แล้วมันไม่หดแน่
อ๋อไม่นานใช่ไหม อ๋อเรียกว่าเรารู้จังหวะ โอ้ยไอ้ขาวได้ชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ
มันเหนียว
นี่ฮะ แม่บ่นอยู่แล้วใช่ไหมหาอะไรให้ไอ้ขาวกิน
เมื่อเช้าแม่บอกว่าเรียกมันมันก็มาไม่รู้จะเอาอะไรให้มันกิน
ไอ้ขาวได้กินละสมใจไอ้ขาวละ เอาครับเดี๋ยวไปดูกันมาทีนะมาไล่ดู นี่ฮะ
เออ
นี่ กับข้าวกำลังใหม่ๆถ่ายเพื่อนๆดูว่า ไม่ได้มาหาพี่แตน นานแล้ว กับข้าวยังเหมือนเดิมไหม นี่ครับ หอมกรุ่นกำลังรอลูกค้า ตอนนี้ก็ยังไม่4 โมงฮะยังไม่4 โมงประมาณนี้ ให้เพื่อนๆดู ไม่บอกนะว่าเป็นอะไรมั่งเนาะ อ๋อปลาทู นี่ครับ นี่
เอาอันนี้ไว้นี่ ใส่กับคะน้าได้
พี่ตูน ผมเอาชิ้นหนึ่ง อย่างนี้ขายยังไงหั่นขายหรือยังไงฮะ เป็นชิ้นแล้วหั่นให้หรือว่ายกไปอย่างนี้
ยกทั้งชิ้นเลย
ได้ผมชิ้นหนึ่งนะพี่ตูน
เพราะว่าทั้งชิ้นมันแหละเปิบปะ
ต้องชิมต้องชิมเพราะว่าเอาน้ำไปเบอร์เผื่อคลุกข้าวพี่โดโด้ เพราะเย็นนี้พี่โดโด้ยังไม่มีอะไรไง
อุ้ย
มีห่อหมกอยู่คลิปก่อนหน้านี้ก็ อันเนี้ยเผื่อเขาจะทานเอาน้ำไปราด ไม่กินข้าวอีกราดกับอะไรดีอะ ราดกับบะหมี่ลวกเนาะแล้วก็กินได้ไหมเนี่ย
ได้ นี่แม่ยังไม่ได้เอากระเทียมมาโรย
อ้าวเหรอจะต้องมีกระเทียมด้วยใช่ไหม
ใช่รอกระเทียมไหม
ไม่เป็นไรเอางี้แหละ
ยักษ์
สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาถึงบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ครูตั๊กใส่ชุดอะไรวันนี้มาถึง
อ๋อกีฬาสีค่ะวันนี้กีฬาสีเด็กๆจัดที่โรงเรียนนะคะ
อยู่สีอะไร
เชียร์ลีดเดอร์
อันนี้ต้องอยู่สีแดงแน่นอน
ไม่ใช่อยู่สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินแล้วเป็นไงมั่งผลการ
ปิดประตูเปิด
ชนะเลิศ
แข่งขัน
ชนะเลิศ
ชนะเลิศว่า
กองเชียร์ ชนะเลิศเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ
ลม
ไม่ดูอ่ะเนี่ยแกง
อ่า
ถ้าใครอยากรู้บรรยากาศเป็นไงไปติดตาม Facebook ครูตั๊กนะฮะ
จะ
Facebook ครูตั๊กชื่อว่าอะไร
ปานี้
กุลธิดา
คุณลัทธิดากออุลอลิง2ตัว
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษอ่ะโอเค พี่โดทาน เขียวหวานไก่ ขนมจีนเขียวหวานไก่ฮะแล้วก็นี่ ขึ้นมาสู่เมนูแล้ว
ผ่านไป
รสดูท่าทางน่ารับประทานมาก หมูอบ
ผ่านไปอีกวันกับ
หมูอบนี่ครูตั๊กเอามาหั่นใช่ไหมเขามาเป็นชิ้นใหญ่ๆแต่ครูตั๊กหั่น ชิมบอกรสชาติเพื่อนๆกันนะ เมื่อครูตั๊ก ผมกินแล้วนุ่ม เขาปรุงรสชาติดีเนาะ นะครับ คลุกข้าวสบายเลยแต่วันนี้ เราไม่ได้ทานข้าวกัน
ไม่ทานข้าว
ไก่ครูตั๊ก
ตำซั่ว
ตำซั่ว ตำซั่วแล้วเดี๋ยวเราจะชิม เนี่ยบนโต๊ะนี่มีห่อหมกนะ อยู่อีกคลิปหนึ่ง งั้นก็สำหรับหมูอบ เป็นเมนูที่ผมไปเห็นแล้วเลยอดเปิดกล้องไม่ได้ฮะน่ากินมากเลย มีวิธีการทำเพื่อนๆอาจจะไปทำให้ลูกๆทานที่บ้านนะรสชาติดีปรุงอย่างพี่แตนเขามีวิธีทำน้ำอบเนี่ย ไปเจอเห็นวิธีที่เขาทำน้ำหมูอบนี่สุดยอดมากเลย เจอกันคลิปต่อไปนะครับคุณตั๊กสวัสดีครับฝากกด
สวัสดีค่ะ
Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับอ๋อแล้วก็นี่ เหมือนเดิมนะ พี่แตนเขามีขายจะโทรไปก่อนแกจะขายเมื่อต่อเมื่อกล้วยที่สวนแกออก มัดละ15 บาทคุณตั๊กเป็นไง เนาะ
อร่อยค่ะ
น่าทานแล้วตอนนี้ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนนะฮะ ขนมไหว้ขนมเข่งขนมเทียนก็โทรไปเลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นเนี่ยโทรไปสั่งไว้ล่วงหน้านะ
วิแต่ไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดหวังอุ่นหนาฝาคั่งมาก ใน คนจองอ่ะเดี๋ยวจะผิดหวังรีบจองไปนะครับ